ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์นวัตกรรมนะครับ Center of Excellence นะครับ Digital and AI Innovation Lab โดย True นะครับทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือเป็น R&D Lab แล้วก็ Testing Area นะครับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนที่เป็น Experience Center ที่ทุกท่านสามารถจะเห็นเทคโนโลยี สัมผัสเทคโนโลยี แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับเราเรียกโซนนี้ว่า R&D แล้วก็ Lab Center เริ่มตั้งแต่โซนแรกโซนที่ 1 เลยเราเรียกว่าโซน Ideation การทำปัญหาที่ framing ให้ออกมาเป็นปัญหาที่คุ้มค่าในการแก้ โซนที่ 2 เราเรียกว่า co-creation การสร้างระบบนิเวศ ในการทำนวัตกรรมเนี่ยสำคัญเลยแล้วขาดไม่ได้เลย แล้วเราก็ทำคนเดียวไม่ได้ด้วย ก็คือการร่วมมือกันนะครับ และสำคัญที่สุดเลยคือโซนสุดท้ายคือโซนที่3นะครับ มันต้องทำการทดลอง สถานที่นี้จะเปิดโอกาสนะครับให้การทดลองเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง แล้วในการทดลองเนี่ยเราใช้ตั้งแต่การทดลองจริง หรือการทำ simulating test เพื่อให้ออกมาเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า MVP หรือว่า prototype ที่เอาไปตอบโจทย์ แล้วก็ scale นะครับในตลาดได้ครับ แล้วพื้นที่ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่า Digital and AI Experience Center นะครับทั้งหมดในโซนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 5 โซนหลักๆนะครับก็คือโซนแรกคือเรื่องของโครงข่ายนะครับ connectivity โซนที่2เนี่ยเป็น solution นะครับที่เกี่ยวข้องกับ B2B คือไล่ตั้งแต่เรื่องของ infrastructure ทั้งหมดที่มีความจำเป็นใน B2B นะครับโซนที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของ living technology อาจจะใกล้ตัวเข้ามานิดนึงนะครับคือการอยู่อาศัยอัจฉริยะในยุคใหม่นะครับโซนที่4นะครับมีความสำคัญเช่นกันนะครับก็คือเรื่องของ health แล้วก็ well-being ทั้งหมดนะครับเรื่องสุขภาพนะครับและโซนสุดท้ายเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นโซนที่เราให้ความสำคัญเช่นกัน เพราะว่าการสร้างคอนเทนต์นะครับการทำ content creator ต่างๆ ก็จะมีแพลตฟอร์มที่รองรับ แล้วก็มาใช้ประสบการณ์ที่นี่ได้เลยครับ ก็เชิญเชิญนะครับ ชั้น 2 นะครับ True Digital Park ฝั่ง West ก็จะเป็นศูนย์นวัตกรรมที่เราจะเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนมาร่วมมาสร้างนวัตกรรมนะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งการเติบโตของประเทศอย่างยั่งยืนครับ